ครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้จะพามาอัปเดต แปลงถั่วฝักยาวนะครับ ที่เรา ตัดยอด ครั้งก่อนนะครับ ก็นี่ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 10 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 10 วันเนี้ยนะครับ มันเติบโตเป็นไงบ้างนะครับ ผมว่าการตัดยอดเนี่ยมันดีหรือ ไม่ดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยครับผม ครับผมนี่นะครับ หลังจากที่เราตัดยอดไปนะครับ นี่ประมาณ10 วันนะครับเขาก็จะแตกจากต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว ก็เป็น3กิ่ง3แขนงขึ้นมานะครับผม นี่ นะครับ แตกเป็น3กิ่งเลยนะครับ เราก็จะเริ่มเลื้อยขึ้นมาที่ ไม้นะครับที่เราปักไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเขาก็เริ่มเป็นดอกนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นดอกนะครับ อันนี้ถ้ามีแขนงอื่นขึ้นมานะครับ เราก็ตัดแต่งได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเอาไว้แล้วนะครับ เอาไว้แค่3แขนงนะครับ ผมอันนี้เด็ดทิ้งได้เลยครับ มันก็จะแตกเป็น3แขนงขึ้นมาอันนี้1นะครับ อันนี้1 1นะครับ2อันนี้นะครับ แล้วก็3อันนี้ อันนี้คือแขนงที่มันแตกขึ้นมานะครับ ขึ้นมา3แขนง แล้วก็จะเลื้อยเป็นทรงพุ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเขาจะเป็นดอกเร็วมากนะครับ ผม นี่นะครับนี่เป็นก้านดอก นะครับ อย่างต้นนี้ดอกเริ่มบานแล้วครับ นี่ใกล้บานแล้วนี่ครับ เขาจะแตกเป็น3กิ่งนะครับ3แขนงขึ้นมา นี่ครับ ทุกต้นจะเป็นดอกหมดแล้วครับ อันนี้คือดอกของเขานะครับ แตกไว้ถ้ามันแตกเยอะเราก็ตัดแต่งใหม่นะครับ ตัดแต่งเพิ่มเลย ถ้าเราจะเอาไว้แค่3นะครับ ต้นละ3แขนงเท่านั้นนะครับผม ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นมาก็ เด็ดทิ้งเหมือนเดิมครับ นี่อันนี้ดอกนี้บานแล้วครับ ดอกนี้บานแล้ว ก็จะให้ผลผลิตเร็วมากนะครับผม ถ้าเราตัดแต่ง นี่ครับ เราจะเว้นมาแค่3กิ่งนะครับ3แขนงเท่านั้นนะครับ เขาก็จะเลื้อยขึ้นมาที่เราทำไว้ที่ค้างทำไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นดอกของมันนะครับผม อันนี้ก็คือเริ่มแตกดอก ทุกต้นนะครับ ทุกต้นในแปลงนี้ก็จะเริ่มติดดอกหมดแล้วนะครับ นี่ แปลงเล็กๆแต่ว่าก็ ปลูกไว้ทานได้นะครับ นี่นะครับ ดอกของเขานะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ครับต้นนี้อยู่นอกเพื่อน แต่ว่าเขาก็ แตกเป็น3กิ่งนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ เราปล่อยไว้3กิ่งนะครับ3แขนงนี่คือ1แขนงครับ แล้วก็2นะครับ แล้วก็อันที่3แล้วก็จะเลื้อยอย่างนี้ครับ นี่เริ่มขึ้นมาแล้ว จากต้นเดียวนะครับ กลายเป็น3ต้นขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้คือดอกนะครับ เริ่มเป็นดอกหมดแล้ว อันนี้แค่10วันนะครับ10วันหลังจากที่เราตัดแต่ง ยอดนะครับ วิธีนี้ก็น่าจะได้ผลนะครับ ได้ผลเพราะว่า ออกดอกเร็วมากครับ เพื่อนๆที่ปลูกแตงปลูกถั่วนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกถั่วนะครับ ก็ลอง นำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ตัดแต่งยอดนะครับ จะได้รับผลเร็วมากนะครับผม นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่า หลังจากตัด แต่งยอดแล้วเนี่ยนะครับ กี่วันถึงจะได้ทาน ถั่วฝักยาวนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ